เรื่องใหญ่ที่ต้องจับตา การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งล่าสุด ได้เปิดประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการรับมือความท้าทายทางเศรษฐกิจโลกที่ส่งผลกระทบต่อภูมิภาคของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางศุภจี สุธรรมพันธุ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้นำทีมเข้าร่วมการประชุมสำคัญณกรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย เพื่อหารือกับรัฐมนตรีเศรษฐกิจจากประเทศสมาชิกอาเซียนถึงแนวทางในการรับมือกับความผันผวนทางเศรษฐกิจโลกที่กำลังเกิดขึ้น การประชุมครั้งนี้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการเสริมสร้างความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของอาเซียน เพื่อรับมือกับความเสี่ยง จากสถานการณ์ภูมิเศรษฐศาสตร์ที่ซับซ้อน ซึ่งส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานและการส่งออกของภูมิภาค แล้วประเทศไทยมีบทบาทอย่างไร ประเทศไทยได้เน้นย้ำถึงความร่วมมือในเรื่องของเกณฑ์ถิ่นกำเนิดสินค้าเพื่อป้องกันปัญหาการนำเข้าสินค้าจากประเทศที่สาม transshipment ที่อาจส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือทางการค้า แต่เรื่องนี้กลับมีความซับซ้อน การปรับปรุงกฎเกณฑ์ ให้มีความโปร่งใส และสอดคล้องกับมาตรฐานสากล เป็นสิ่งสำคัญเพื่อรักษาความเชื่อมั่นและความเชื่อมโยงทางการค้าของไทย ในระยะยาว ประเทศไทยยังให้การสนับสนุนการปรับปรุง และจัดทำข้อตกลงการค้าเสรี FTA เพื่อขยายโอกาสทางการค้า โดยเฉพาะกับตลาดอาเซียนจีนและอินเดีย เตรียมตัวให้พร้อม มีการวางแผนที่จะลงนามในข้อตกลง FTA ที่สำคัญ สอง ฉบับได้แก่ความตกลงการค้าสินค้าอาเซียน Credit ATIGA และความตกลงการค้าเสรีอาเซียนจีน เอฟ ที เอ สามจุดศูนย์ ในระหว่างการประชุมผู้นำอาเซียนระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกทางการค้าและลดอุปสรรคในการทำธุรกิจ อินเดีย ตลาดใหม่ที่น่าจับตา ไทยยังให้ความสำคัญกับการเร่งเจรจาทบทวน FTA กับอินเดียเพื่อขยายการค้าไปยังตลาดที่มีศักยภาพขนาดใหญ่กว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ข่าวดี นอกจากนี้ยังมีการหารือถึงความคืบหน้าในการรับติมอร์-เลสเตเข้าเป็นสมาชิกอาเซียน ซึ่งจะเป็นโอกาสในการขยายตลาดและเพิ่มโอกาสทางการค้าและการลงทุนของไทย อาเซียนกับการพัฒนาที่ยั่งยืน อาเซียนยังให้ความสำคัญกับการเป็นกลไกขับเคลื่อนการแข่งขันใหม่ของภูมิภาค รวมถึงการลดการปล่อยคาร์บอนเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจภาคทะเล ความสำเร็จที่น่าภาคภูมิใจ อาเซียนเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ ห้า ของโลก โดยมีการเติบโตทางเศรษฐกิจถึง สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคาดว่าจะเติบโต สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การค้าภายในกลุ่มมีการขยายตัวถึง แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และการลงทุนภายในภูมิภาคเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้การลงทุนจากภายนอกยังเพิ่มขึ้น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไทยกับอาเซียน คู่ค้าสำคัญ อาเซียนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมูลค่าการค้ารวมถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่ร้อยสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐไทย ได้ดุลการค้ากับอาเซียนถึง สองหมื่นสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ สินค้าเด่น สินค้าส่งออกหลักของไทยไปอาเซียนได้แก่รถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบอัญมณี และเครื่องประดับน้ำมันสำเร็จรูปเครื่องคอมพิวเตอร์และแผงวงจรไฟฟ้า สินค้านำเข้า สินค้านำเข้าหลักจากอาเซียน ได้แก่แผงวงจรไฟฟ้าน้ำมันดิบเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องจักรไฟฟ้า และส่วนประกอบและเคมีภัณฑ์ ตลาดหลัก ตลาดสำคัญได้แก่มาเลเซียเวียดนามและอินโดนีเซีย คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการรวมกลุ่มของอาเซียนจะสามารถรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับบทบาทของประเทศไทย ในการพัฒนาเศรษฐกิจของอาเซียน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย